โกลิบาสร่างที่ สอง สุดยอดตัวตึง damage dealer แห่งทีม meta และแน่นอน นั่นมันอดีต แต่ถึงแม้จะเป็นอดีต เขายังควรค่าแก่การมีตัวตนอยู่ใน ไอ ดี ณ ปัจจุบันอยู่หรือไม่ <coughs> เออผมบอกได้เลยนะครับว่ามีโกลิบาสแล้วก็เอาไป combo กับ จี โฟร์ ยู อาร์ เล่นในดวลปีศาจได้อยู่ แต่แม้จะเล่นและแบกทีมปีศาจได้ ก็ไม่ได้หมายความว่าจำเป็นต้องสุ่ม เพราะอย่างที่ผมเคยบอกเอาไว้ทุกครั้ง ว่าตัวละครใหม่ๆที่มาในแต่ละเดือน เหมาะที่สุดที่จะสุ่มคือตอนเดบิวต์ครั้งแรก และตอน rerun มักจะมีตัวเคาน์เตอร์ตามมาไม่นาน ซึ่งตัวเคาน์เตอร์มันมาเมื่อต้นเดือน ลูกรักของผมเอง ดังนั้นเอาเป็นว่าในคลิปนี้ก็ถือซะว่ามาแชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆจากที่ได้สัมผัสกับโกลิบาสร่างที่สองก็แล้วกันนะครับว่า หลังจากโดนเคาน์เตอร์ด้วยลูกรักของผมไปแล้วโกลิบาสร่างสองยังหายใจดีไหมใน meta บ้านของเรา อันดับแรกขอพูดรวบๆเกี่ยวกับการทำ damage เจ้าตัวโกลิบาสร่างสองกันก่อน หลักๆ คือแปะสถานะชำนาญกัดกร่อนใส่อีกฝ่าย แล้วก็ระเบิด damage ต่อเนื่องจากตรงนั้น เท่านี้ก็ทำ damage ได้เป็นถุงเป็นถังแล้ว ซึ่งวิธีการนั้นก็ลองไปกดเล่นดูใน challenge ตรงนี้ก็ได้นะครับ ไม่ยาก แต่ปัญหาตอนนี้ในเซิร์ฟบ้านของเราก็คือมีตัวที่สามารถกันชำนาญกัดกร่อนของโกลิบาสได้ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเกม นั่นจึงหมายความว่าโกลิบาสจะไม่สามารถทำ damage ได้เลยตั้งแต่ต้น จึงเท่ากับตก meta ในทีมปัจจุบันไปโดยปริยาย แต่ถ้าให้เจาะจงกว่านี้นะครับ กว่าจะตก meta จริงก็คือตอนที่เราเผชิญหน้ากับเมทัลไนท์ห้าดาวม่วง พอลูกรักของผมที่ได้สัมผัสดู ผมได้ค้นพบขึ้นมาอย่างหนึ่งว่า ลูกรักของผมสามารถกันกัดกร่อนได้ก็จริง แต่มันจะแลกมากับการที่เราต้องเล่นในแต่ละแมตช์นานขึ้นกว่าเดิม ซึ่งจากที่ได้สัมผัสมาก็จะถูกยื้อไปประมาณ ห้า turn ก็พอดีกับ passive ของเมทัลไนท์ที่สามารถกันได้แค่ ห้า turn โดยประมาณพอดี ดังนั้นสำหรับผู้เล่นที่มีโกลิบาสร่างที่สอง ขอแค่ยื้อ turn ให้เกิน ห้า turn ขึ้นไปก็สามารถทำกัดกร่อนใส่ฝ่ายตรงข้ามได้แล้ว นั่นก็คือผู้เล่นโกลิบาสที่ต้องต่อกรกับตัวเคาน์เตอร์ ถ้าเจอเมทัลไนท์ร่าง สอง ที่ต่ำกว่า ห้า ดาว สู้ให้เกิน ห้า turn เกมก็อาจจะเปลี่ยนเล็กน้อย เพราะหลัง turn ที่ ห้า เป็นต้นไปเมทัลไนท์ไม่สามารถกันกัดกร่อนได้อีกต่อไป แต่กระดานจะล้มทันทีถ้าเราต้องเผชิญหน้ากับเมทัลไนท์ห้าดาวม่วงขึ้นไป เพราะไม่ใช่แค่กันชำนาญกัดกร่อนตลอดทั้งเกม แต่มันกันให้ทั้งทีมด้วย ดังนั้นท้ายที่สุดแล้วสำหรับโกลิบาสร่างที่ สอง จึงไม่มีพื้นที่ยืนอยู่ใน meta อีกต่อไปนั่นเองครับ เพราะในทีม meta ที่เราต้อง พี วี พี สู้ส่วนใหญ่เรามักจะเจอผู้เล่นปั้นขึ้น ห้า ดาวม่วงกันเป็นหลักๆทั้งนั้น ซึ่งตัวละครสักตัวกว่าจะปั้นขึ้น ห้า ดาวม่วงได้ ถ้าปั้นแบบปกติระยะเวลาก็ประมาณ สอง เดือน ซึ่งเมทัลไนท์เพิ่งเข้ามาเมื่อต้นเดือนนี้ ดังนั้นจากจุดดีที่โกลิบาสเข้ามาก็นับไปอีกแค่เดือนครึ่ง เราก็จะเจอกับผู้เล่นที่ใช้เมทัลไนท์ระดับ ห้า ดาวม่วงขึ้นไปกันเต็มพรืดในเซิร์ฟเวอร์กันไปหมดพอครบกำหนดเดือนครึ่งที่เหลืออยู่โกลิบาสก็จะหมดหน้าที่โดยปริยายใน meta เออคือจริงๆเอาแค่ ห้า ดาวเหลืองก็ตก meta เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะไม่ใช่ว่าโกลิบาสสองจะมีแต่วิบากกรรมตามมาติดๆเรื่อยซะทีเดียว เพราะในบาปที่โกลิบาสมียังคงมีวาสนากับเขาอยู่บ้าง หลังจากที่เมทัลไนท์เข้ามาในเซิร์ฟบ้านเรา ตัวต่อไปก็จะเป็นปุริ แล้วก็คาดว่าอลลอยก็จะลงกงล้อ ดังนั้นต่อจากปุริก็จะเป็นทัสึมากิร่าง ยู อาร์ แล้วต่อด้วยโซนิกจนไปถึง จี โฟร์ ยู อาร์ ก็ระยะเวลาประมาณ สี่ เดือน จี โฟร์ ยู อาร์ นี่แหละครับตัวปัญหาสำหรับเมทัลไนท์เพราะมันสามารถล้างชำนาญ stun ได้เหมือนกับโกเคสึเลย อีกทั้งยังเป็นสายไฮเทคที่สามารถแทนที่เมทัลไนท์ได้ด้วยในทางหนึ่ง และเหนืออื่นใดในเซิร์ฟเวอร์ฝั่งจีน เขาก็ถอดเมทัลไนท์ออกและแทนที่ด้วย จี โฟร์ กันแล้ว นั่นจึงหมายความว่าตัวเคาน์เตอร์โกลิบาสร่างที่สองก็จะหายไปในอีก สี่ เดือนหลังจากนี้ ตรงจังหวะนั้นล่ะครับที่เราสามารถเอาโกลิบาสกลับมาเล่นใหม่เพื่อทำ damage ใส่ฝ่ายตรงข้ามได้ แต่ก่อนจะถึงกันจุดนั้นจะมีตัวละครหนึ่งตัวที่ทำให้เราเลือกข้ามโกลิบาสและไปสุ่มตัวนั้นแทนเพราะเป็นตัวทำ damage เหมือนโกลิบาสเช่นกัน และยังติด meta อยู่จนถึงตอนนี้นั่นก็คือทัสึมากิ ยู อาร์ แถมด้วย damage ที่ทำได้ทั้งมากกว่าและเร็วกว่าโกลิบาสถ้าเกิดจัดเต็มทั้งอาวุธ สาม ดาว ห้า ดาวม่วงและปลุกตื่น สอง อย่างของทัสึมากิสามารถทำ damage ได้สูงสุดใน หนึ่ง turn เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นแปดพันเปอร์เซ็นต์ แต่ของโกลิบาสร่างที่ สอง กลับทำ damage ได้สูงสุดอยู่ที่ราวๆ หนึ่งหมื่นสองพันเปอร์เซ็นต์ ใน หนึ่ง turn เท่านั้น ซึ่งห่างกันราว หนึ่ง เท่าเศษๆเลยทีเดียว เออ อันนี้ไม่ต้องจริงจังกับตัวเลขมากนะครับ แค่ลองกดดูเล่นๆ ซึ่งผมอาจจะคำนวณผิดก็ได้ ประเด็นก็คือไม่ว่าผมจะคำนวณผิดหรือถูก แต่ตัวเลขระดับนี้เนี่ยทัสึมากิ ยู อาร์ สามารถเอามาแทนโกลิบาสร่างสองได้แบบไม่ต้องคิดอะไรมากมายเลย จึงไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าถ้าเกิดจะสุ่มเอาตัวทำ damage มาลงทีม meta เนี่ยน้ำหนักมันจะไปที่ทัสึมากิร่าง ยู อาร์ มากกว่าโกลิบาสอีกทั้งระยะเวลาตั้งแต่กอลิบาสรอบ rerun ตอนนี้จนไปถึงทัสึมากิ ยู อาร์ ก็เหลือระยะเวลาอีกแค่หนึ่งเดือนครึ่งเท่านั้น ซึ่งหนึ่งเดือนครึ่งถ้าจะให้เก็บตั๋วแบบสายฟรีตั้งแต่ศูนย์ใบ ระยะเวลาเท่านี้ไม่พอจะเก็บตั๋วดำให้ครบหนึ่งร้อยแปดสิบใบแน่ๆครับ ดังนั้นคลิปนี้ก็ออกจากกระชับแล้วก็สั้นนิดนึง ก็คือรอหลังจากนี้อีกหนึ่งเดือนครึ่งตอนทัสึมากิ ยู อาร์ เข้าเซิร์ฟเวอร์บ้านเราได้เลย แต่ถ้าอยากสุ่มกอลิบาสจริงๆ สุ่มมาเพื่อแบกทีมปีศาจโดยเฉพาะหรือว่าเอาไว้ใช้แบกคอนเทนต์ พี วี อี จะดีกว่าครับ